สำหรับในวันนี้ค่ะเรามีการประชุมในกลุ่มของที่เป็นเรื่องของการลดต้นทุนนะคะก็จะมี รู้สึกจะมีสมาคมโลจิสติกนะคะแล้วก็มีอนุญาโตตุลาการที่มาในวันนี้แล้วก็มีเรื่องของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มานะคะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเราได้คุยกับกลุ่มที่ในเรื่องของการตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเราดีใจค่ะที่มีแพลตฟอร์มทางการตลาดเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมกำลังให้เราอีกจากภาคเอกชนอีกประมาณสักหกรายเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ประกอบการค่ะก็ในในช่องทางในครั้งนี้ค่ะแต่เดิมเนี่ยเวลาที่ผู้ประกอบการไปใช้นะคะอาจจะยากหน่อยเพราะไม่มีการ gen คิว อาร์ code เพื่อให้ผู้ประกอบการได้ใช้ง่ายเหมือนแพลตฟอร์มของเอกชนก็ในปีนี้ค่ะเราก็เลยเชื่อมโยงสิทธิประโยชน์ของเราเนี่ยค่ะเข้ากับแอปที่เรียกว่า เอส เอ็ม อี Connect นะคะเพื่อผู้ประกอบการเนี่ยจะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ได้ง่ายและนอกเหนือจากนั้นอ่า เอส เอ็ม อี Connect เนี่ยค่ะเป็นแอปที่คิดว่าเข้าไปที่เดียวแล้วจบเลยสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เพราะว่านอกเหนือจากการใช้สิทธิประโยชน์ท่านยังได้เห็นโครงการภาครัฐแล้วก็มี e-marketplace เล็กๆอยู่ในนั้นที่ท่านสามารถที่จะติดต่อซื้อขายกันได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเข้าที่เดียวครบจบทุกเรื่องค่ะสำหรับ เอส เอ็ม อี ค่ะสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เรื่องของโครงการสิทธิประโยชน์ให้กับ เอส เอ็ม อี หรือว่า เอส เอ็ม อี Privilege เนี่ยนะคะทางสสวเนี่ยดำเนินการมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการหาสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เป็นประโยชน์กับ เอส เอ็ม อี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนรวมถึงการตลาดในประเทศและต่างประเทศที่เราต้องการเปิดโอกาสให้กับ เอส เอ็ม อี เนี่ยได้เข้าถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยไม่ว่าจะมาเป็นรูปแบบของส่วนลดหรือว่าการให้ใช้แพลตฟอร์มฟรีเป็นต้นนะคะคราวนี้ในปีที่ผ่านมาค่ะเราก็มี เอส เอ็ม อี เนี่ยใช้สิทธิประโยชน์ไปกว่า สองพันห้าร้อย รายมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านนะคะ ก็ในปีที่ผ่านมาค่ะทำให้เราเห็นว่าไม่ว่าจะสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เราได้จากพันธมิตรที่เป็นทั้งภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทยหรือในมิติของการเจรจาต่อรองในด้านของกฎหมายก็มีอนุญาโตตุลาการเป็นคนให้บริการเรื่องพวกนี้นะคะรวมถึงเราโชคดีในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราได้สิทธิประโยชน์จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการตรวจสอบข้อมูลของเอ่ออาจจะเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการเรื่องข้อมูลทางอาชญากรรมเพื่อให้การทำงานในสถานประกอบการเนี่ยก็จะได้โปร่งใสมีธรรมาภิบาลตามที่กฎหมายกำหนดนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีเรื่องของการตลาดซึ่งการตลาดเนี่ยค่ะเราได้รับความนิยมแล้วก็เราได้พันธมิตรที่ดีมากไม่ว่าจะเป็น Bank of China เป็น Shopee เป็น ไลน์ ที่เราทำงานร่วมกันนะคะแล้วในปีนี้ค่ะถือว่าเป็นปีพิเศษเพราะว่าเราเนี่ยได้แพลตฟอร์ม เอ่อในเรื่องของ e-marketplace เนี่ยมาเพิ่มขึ้นอีก ประมาณสัก หก บริษัทได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสทางการตลาดของผู้ประกอบการด้วยสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยสามารถค้าขายได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการในการประกอบธุรกิจ เพราะว่าเนื่องจากว่าโอเคเราเข้าใจค่ะ ไม่ว่าท่านจะค้าขายในห้างสรรพสินค้าในแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมเนี่ยก็จะมีค่า จี พี ค่อนข้างสูง แต่คราวนี้ในแพลตฟอร์มที่เรานำมาเนี่ยอาจจะมีค่า จี พี แค่ นิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็เข้าถึงตลาดใหม่ๆได้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีระบบหลังบ้านที่บริหารจัดการให้ด้วย แล้วก็เราก็ยังมีอย่างที่บอกค่ะ มีไปรษณีย์ไทยในเรื่องของการทำโลจิสติกให้กับผู้ประกอบการ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดที่เราจะช่วยผู้ประกอบการในเรื่องของสิทธิประโยชน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่อย่างไรก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบในรูปแบบที่เต็ม เพราะว่าเราเนี่ยจะมีการปรับโลโก้ใหม่ มีการปรับปรุง เอ่อ การเข้าถึงให้กับ SME เนี่ยมันรู้สึก friendly มากขึ้นนะคะ จากเดิมเนี่ยอาจจะเป็นมิติของภาครัฐเกินไปหน่อย เวลาที่ค้นหามันก็ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเราจะปรับปรุงให้มันค้นหาได้ง่ายขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ